สวัสดีครับ วันนี้ลุงชายมาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมาย เพื่อทำธุรกิจใดๆ ขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราว รวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆ การนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาที ซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ครับ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่าหลวงตาสำเนาผู้เรืองอาคม ขอเชิญติดตามเลยนะครับ ย้อนรอยเมื่อ 40 กว่าปี ที่สำนักสงฆ์ถ้ำสุญญตาธรรมหมู่บ้านหนองอีหลุบอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีทุกคนรู้จักหลวงตาสำเนา ในฐานะพระผู้ใหญ่ที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติไม่ค่อยพูดค่อยจาดูท่านสงบเงียบสมกับวัยชรา อดีตท่านเป็นพระป่าที่เดินธุดงค์รอนแรมมาจากจังหวัดกาญจนบุรี และได้ก่อร่างสร้างที่พักสงฆ์ขึ้นที่ท้ายป่าบ้านหนองอีหลุบ กุฏิของหลวงตาจะสร้างด้วยไม้ขี้ฝ้าเก่าๆ ตั้งอยู่ริมเนินเขาและเป็นที่น่าอัศจรรย์สำนักสงฆ์ถ้ำสุญญตาธรรมแห่งนี้ ไม่มีใครกล้าจะมาสร้างความเดือดร้อนนับตั้งแต่หลวงตาสำเนา มาจำพรรษา หลวงตาสำเนาไม่ใช่พระธรรมดาเบื้อง หลังสายตาที่เยือกเย็น และรอยยิ้มที่อ่อนโยนท่านคือ จอมอาคม ผู้สืบทอดวิชามาจากสายครูบาอาจารย์โบราณท่านไม่เคยอวดอ้างตัวเอง แต่เมื่อใดที่ภัยมืดคืบคลานเข้ามาสู่หมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผีป่าที่ออกมาหลอกผู้คนยามค่ำคืน หรือพวกโจรที่หมายจะปล้นชาวบ้านทุกสิ่งก็มลายหายไปราวกับปาฏิหาริย์แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาคือผีพรายกระสือ ที่ออกอาละวาดกัดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน โดยมีร่องรอยหยดเลือดปรากฏ ให้เห็นหมอผีจากต่างถิ่นหลายคนต่างพ่ายแพ้และต้องกลับไปมือเปล่า คืนหนึ่งทิดบุญหนุ่มใหญ่บ้านท้ายป่า ได้เกิดล้มป่วยลงกระทันหันหมอรักษาไม่หายอาการทรุดลงทุกวันลิ้นเป็นฝ้าขาวตัวซีดเซียว ผู้เฒ่าผู้แก่สันนิษฐานว่าถูกอาคมของ เข้าแล้วเพื่อนบ้านต่างวิตกกังวลว่าจะเกิดกับบุคคลอื่นๆอีก จึงพากันเข้าไปหาหลวงตาสำเนาที่กุฏิพร้อมทั้งเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยความทุกโศกโยมทั้งหลายใจเย็นใจเย็นเถิด หลวงตาพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำอาตมาพอจะทราบเรื่องแล้ว มันเกิดจากผีพรายตนหนึ่ง ผีพรายตนนี้มันแรงกล้า มันมาสิงร่างทิดบุญเพื่อดูดเอาชีวิต หลวงตาตะโกนบอกให้ไอ้แดงลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนไอ้แดงเองไปเตรียมของมา3อย่างทรายเสก1กำมือ เทียนขี้ผึ้ง1เล่มและน้ำใส่บาตรมาให้ข้า และในยามเที่ยงคืนคืนนั้น หลวงตาสำเนาท่านไม่ได้นั่งสมาธิอย่างเช่น เคยท่านยืนอยู่กลางลานหน้ากุฏิในชุดจีวรเก่าๆแสงจันทร์สาดส่องลงมาพอดีท่านเริ่มบริกรรมคาถาโบราณที่สืบทอดกันมา มือหนึ่งถือเทียน อีกมือหนึ่งโปรยทรายเสกเป็นวงกลมรอบตัวพลัน ก็มีเสียงหวีดร้อง ดังมาจากป่าบนเนินเขาพร้อมกับเงาร่างของหญิงสาวที่ลอยคว้างเข้ามา ด้วยไส้ที่ยาวเฟื้อยและดวงตาที่เรืองแสงสีเขียว นั่นมันคือผีพรายกระสือ มันพุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว หวังจะฝ่าวงล้อมของทรายเสก แต่เมื่อปะทะกับทรายเสกเพียงเสี้ยวเดียว มันก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดหลวงตาไม่หยุดท่านเร่งบทสวดให้เข้มขลังขึ้นนะโมพุทธยะนะมะพะทะจะภคสะผีพรายกระสือเห็นว่าเข้าใกล้ไม่ได้ มันจึงใช้พลังส่งก้อนไฟอาถรรพ์ใส่หลวงตา แต่หลวงตาเพียงเป่าลมไปที่เทียนขี้ผึ้งก้อนไฟเหล่านั้น ก็ดับวูบลงกลางอากาศ เจ้าผีพราย เจ้าหลงผิดเจ้าบำเพ็ญบาปมามากพอแล้ว จงกลับไปสู่ภพภูมิของเจ้าเสียเถิด หลวงตาเอ่ยด้วยเสียงอันทรงอำนาจ ผีพรายกระสือเรียกร้องอย่างบ้าคลั่ง มันพยายามพุ่งเข้าทำร้ายท่านอีกครั้งหลวงตาสำเนาไม่พูดอะไรอีก ท่านหยิบไม้เท้าเก่าแก่ ที่เหน็บไว้หน้ากุฏิพลางตวัดปลายไม้เท้าลงบนพื้นสามครั้งครืน ครืน ครืน พื้นดินสั่นสะเทือน จู่ๆก็มีแสงสีทองผุดขึ้นจากไม้เท้าแสงนั้นแผ่ขยายเป็นตาข่ายขนาดใหญ่พุ่งเข้าครอบร่างของผีพรายกระสือไว้ทันที ร่างของผีพรายกระสือถูกตรึงไว้แน่น มันดิ้นรนอย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่เป็นผล หลวงตาเดินเข้าไปหาด้วยสีหน้าสงบนิ่งท่านใช้ไม้เท้าแตะที่หัวของผีพราย พร้อมบริกรรมคาถาเมตตาจิต และปลดปล่อยวิญญาณแสงสีเขียวค่อยๆ จางหายไป ร่างของผีพรายกระสือสลายเป็นเพียงเถ้าธุลีไปในอากาศ ด้วยสัจธรรมแห่งอาคมขลังรุ่งเช้าทิดบุญก็ฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์อาการป่วยหายเป็นปลิดทิ้ง พวกชาวบ้านต่างพากันมาพร้อมกันที่หน้ากุฏิเพื่อกราบขอบพระคุณหลวงตาสำเนา ที่ช่วยชีวิตทิดบุญไว้และปกป้องภัยให้กับหมู่บ้าน หลวงตาครับ วิชาอาคมของท่านช่างสุดยอดนัก ลูกชายทิดบุญกล่าวด้วยความชื่นชมหลวงตาสำเนายิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านมองไปยังท้องฟ้าที่กำลังสว่างและกล่าว ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยสัจธรรม โยมทั้งหลายอาคมที่แท้จริงมันไม่ใช่อยู่ที่คาถา หรือเครื่องรางใด ๆ แต่อยู่ที่ศีลที่บริสุทธิ์ สมาธิที่มั่นคง และความเมตตา ที่มีต่อสรรพสัตว์ต่างหาก หากจิตใจเราไม่บริสุทธิ์ อาคมขลังก็เป็นได้แค่ลมปาก และเป็นดาบสองคมที่อาจย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง อาตมาเพียงใช้พลังแห่งความดีและความเมตตา เพื่อนำพาผู้หลงผิดได้รู้ถึงผิดชอบชั่วดีไม่ใช่อาคมใด ๆ ที่ยิ่งใหญ่อะไรเลย นับจากนั้นมา ชื่อเสียงของหลวงตาสำเนาก็ขจรกระจายไปไกล ชาวบ้านหนองอีหลุบ ต่างจดจำถึง เหตุการณ์ในการปราบผีพรายกระสือต่างพากันขนานนามให้ท่าน หลวงตาสำเนาผู้เรืองอาคม เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปลุงชาย และน้องแนนซี่ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ